วันนี้ก็จะขอนำเสนอเครื่องมือที่จะเข้ามาช่วยในการเขียนโปรแกรมนะครับเขาได้พัฒนานะครับตัวแอปพลิเคชันนะครับ เป็นแบบ Block Programming นะครับนั่นคือใช้สัญลักษณ์ใช้รูปภาพนะครับมาปะติดปะต่อเป็นแบบบล็อกนะครับเป็นแบบบล็อก convert นะครับหรือว่าแปลงไปเป็นภาษา programming ได้นะครับตัว programming ตัวเครื่องมือนี้ชื่อว่า แอป ดอท อี ดี ยู บล็อก ดอท โอ อาร์ จี นะครับซึ่งก็จะเข้ามาช่วยให้การเขียนโปรแกรมเบื้องต้นได้ง่ายขึ้นนะครับวันนี้ก็จะขอเมื่อเราเข้ามาสู่ ตัว แอปนะครับ .edu block แล้วนะครับก็ทำการล็อกอินนะครับหรือว่าสมัครก็ทำการสมัครสมาชิกให้เรียบร้อยนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆก็จะมีดังนี้นะครับด้านซ้ายนะครับมี Home มี Editor นะครับมี Project นะครับมี Showcase นะครับ Guideline Classroom นะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็จะ เข้าไป เริ่มการทำงานกันเลยนะครับไปที่ Editor นะครับก็จะมีนะครับบล็อกเนี่ยก็จะรองรับภาษานะครับสำหรับเว็บแอปนี้นะครับก็จะมี Python นะครับ เอช ที เอ็ม แอล นะครับ Microbit นะครับ Circuit Python แล้วก็ Raspberry Pi นะครับเราก็เลือก ตัวบล็อกเมื่อเราสร้างบล็อกเสร็จแล้วเราอยากให้แปลงเป็นภาษาอะไรนะครับ ในที่นี้เราจะขอเลือกเป็น Python สาม นะครับแล้วเราก็ตั้งชื่อโปรเจกต์ นะครับตรง file name นะครับตั้งชื่อโปรเจกต์นะครับ ตั้งชื่อ เอส หนึ่ง แล้วกันนะครับแล้วก็เริ่ม start coding นะครับ หน้าตานะครับของเขาจะมีประมาณนี้นะครับมีด้วยกันทั้งหมดนะครับ แบบนี้นะครับมีแบบ split นะครับก็คือมีเครื่องมือนะครับเครื่องมือมีบล็อกนะครับก็คือตัวนี้นะครับแล้วก็มีโค้ด นะครับถ้าเราเลือกแบบคู่ก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับหน้าตาของเขาจะมีแค่นี้นะครับซึ่งในแต่ละชุดคำสั่งนะครับก็จะมีเครื่องมือย่อยอยู่ในนี้นะครับอย่างตัวอย่างนะครับ เครื่องมือที่เราจะเรียกใช้ในภาษา Python เขาก็เตรียมมาให้แล้วก็เป็นรูปแบบของบล็อกเอาไว้ นะครับมีตัวแปรถ้าเราจะสร้างตัวแปรในภาษา Python นะครับ มี statement ต่างๆนะครับ มีการประกาศฟังก์ชันมีการ ค่า print นะครับซึ่งเมื่อเราเขียน programming นะครับเราก็จะเขียนคำสั่งนี้เองแต่เมื่อมาเป็นภาษาบล็อกแล้วเนี่ยนะครับเราก็ใช้ลากวางนะครับมี logic นะครับที่จะตรวจสอบนะครับ if else else if ต่างๆ true or false not แล้วก็คำตัว list ตัวแปรแบบ list นะครับแล้วก็มีคำสั่ง loop นะครับมี while loop for loop นะครับแล้วก็มีคำสั่งพวก break นะครับแล้วก็มา define function นะครับ มีมา define function มีคณิตศาสตร์นะครับ ฟังก์ชันทางคณิตศาสตร์นะครับ แล้วก็ส่วนอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับภาษาที่เราเลือกเอาไว้ก็คือ Python นั่นเองนะครับ เราจะมาลองเริ่มต้นกันก่อนนะครับ เริ่มต้นของเขาเนี่ยนะครับ เขาก็จะเริ่มที่ start นะครับ เริ่มที่ start มาให้นะครับ เราก็อาจจะเริ่มต้นด้วยคำสั่งนะครับ ทุกคนที่เขียน programming ได้เป็นภาษาแรกเนี่ยนะครับ เราก็จะเริ่มต้นด้วยคำสั่ง hello world นะครับ เราก็คลิกนะครับ แล้วก็เอามาวางต่อนะครับ เราก็ทำการนะครับ จะเห็นได้ว่าตรงนี้มันก็จะ generate code ให้คำสั่งในการ print ในภาษา Python ก็คือ print แล้วก็ hello world นะครับ ถ้าเราอยากจะดูนะครับว่า output มันคืออะไรนะครับ ถ้าเราอยากจะดูว่า output มันคืออะไร เราก็สั่ง run นะครับ เราก็สั่ง run อ่า อันนี้คือ output ที่ได้จากคำสั่ง hello world นะครับ อ่า อันนี้คือแทรกให้เห็นทั้งตัวโค้ดนะครับ ตัวบล็อก ตัวโค้ด แล้วก็ตัว run โปรแกรมนะครับ เนี่ย เวลาที่เราเขียนเราก็จะเริ่มจากคำสั่ง hello world ทีนี้ถ้าอยากจะเปลี่ยนนะครับ อยากจะเปลี่ยนเป็นในรูปแบบของการเขียนนะครับ เราจะใส่ข้อความนะครับ แบบ string หรือว่าแบบ text เนี่ย ไว้ในเครื่องหมาย double quote นะครับ ในภาษา Python นะครับสมมติว่าเราอยากจะพิมพ์ชื่อเรานะครับ อยากจะพิมพ์ชื่อเรานะครับ อ่ะ เราต้อง stop ก่อนนะครับ แล้วเราก็ค่อยรันใหม่ได้นะครับ หรือรันไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับ หรือแม้แต่นะครับ อ่ะ เราลองมาดูการเขียนโปรแกรมที่ใช้เงื่อนไขนะครับ แล้วก็อาจจะลบไปก่อนนะครับ เราก็อาจจะต้องเริ่มจากนะครับ การกำหนดตัวแปร เราอยากจะทำให้โปรแกรมคอมพิวเตอร์เนี่ยเดี๋ยวอาจารย์ลืม stop นะครับ เราอยากจะทำให้โปรแกรมคอมพิวเตอร์เนี่ยมันนับค่าตัวเลขตั้งแต่ ศูนย์ถึงสิบ นะครับ เราก็ใช้นะครับ อันดับแรกสุดเลย เราก็คงจะต้องมากำหนดตัวแปร หนึ่ง ตัวนะครับ ใน programming ภาษา Python เองเนี่ยนะครับ ในภาษา programming ต่างๆเองเนี่ย เขาจะไม่นิยมเอาตัวเลขเข้าไปทำงานเลย เขาจะเก็บค่าตัวเลขไว้ที่ตัวแปรนะครับ ซึ่งเราเรียกว่าเป็น variable นะครับ แล้วก็ create ตัวแปร หนึ่ง ตัวที่จะเอาให้มัน run หรือนับไปเรื่อยๆนะครับ ก็ create นะครับ ตัวอย่างนะครับ ก็จะ create ตัวแปรที่ชื่อว่า i นะครับ ตัว i นะครับ ตัว i พิมพ์เล็กนี่แหละนะครับ เราก็จะได้ชนิดของตัวแปรนะครับ เราก็จะได้บล็อกของตัวแปรขึ้นมานะครับ โดยค่าเริ่มต้นนะครับเขาก็จะมีบล็อกที่ชื่อว่า i เท่ากับศูนย์นะครับ สมมุติถ้าเราใช้นะครับ เราก็ลากขึ้นมาวางที่บล็อกนะครับ ค่า i เท่ากับศูนย์เราจะทำการปริ้นค่าตัวเลขตั้งแต่หนึ่งถึงสิบนะครับ นั่นคือมันอยู่ในส่วนที่เรียกว่าเป็น loop นะครับ หรือการทำงานแบบซ้ำนะครับ เราก็เข้าไปที่ loop นะครับ ก็จะมี loop ให้เลือกนะครับ มี loop while loop for for x in y นะครับมี break ครับ เราก็เลือกใช้หนึ่ง loop นะครับ เราเลือกใช้ for นะครับ เราเลือกใช้ for i นะครับ เขาก็จะอ่านค่าจากข้างบนมาให้ อยู่ใน range นะครับ range ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวเลข เราบอกว่าอยากให้เขาปริ้นตั้งแต่ศูนย์ไปจนถึงสิบนะครับ เราก็ใส่ range เป็นสิบ เมื่อเขาอยู่ใน range นี้แล้วจะให้เขาทำอะไรนะครับ อยากให้เขาปริ้นนะครับ อยากให้เขาปริ้นตัวเลขของเขาออกมานะครับ เราอยากให้เขาปริ้นตัวเลขออกมา เราก็ไปที่ statement นะครับ ก็เราอยากได้ค่าของข้อมูลออกมานะครับ เราก็จะปริ้นแบบ variable นะครับ แล้วก็นำมาต่อบล็อกนะครับ variable ในที่นี้นะครับ ตัวแปรในที่นี้ที่เราอยากจะพิมพ์ออกมาก็คือตัวแปร i นะครับ เราก็อาจจะพิมพ์ i เข้าไปนะครับ หรือใส่แบบนี้ก็ได้นะครับ พิมพ์ได้หรือใส่เรียกจาก variable ที่เราสร้างเอาไว้ได้นะครับ แล้วเราก็มาดูผลลัพธ์กันนะครับ อ่านี่คือผลลัพธ์จากการใช้เครื่องมือนะครับ เราจะมาดูผลลัพธ์จากบล็อกที่เราสร้างขึ้นนะครับ แล้วแปลงเป็นภาษา Python แล้วนะครับ โดยโจทย์ก็คือเราอยากจะพิมพ์ค่านะครับ เลขศูนย์นะครับ เริ่มต้นที่ศูนย์ไปจนถึงสิบนะครับ for i นะครับ แล้วก็อยู่ใน range นะครับสิบนะครับ แล้วก็เมื่อในรอบแรกก็ให้มันพิมพ์ค่า i ออกมานะครับ เราก็ลองรันดูผลนะครับ นี่คือ output นะครับ มันก็จะรันจากศูนย์ไปจนถึงเก้า เพราะอะไร เพราะเราบอกว่าให้มันอยู่ใน range ที่สิบ ก็คือ สิบ รอบที่มันจะหมุนวนนั่นเองครับ สมมติว่าเราอยากได้เลขศูนย์ถึงเลขสิบนะครับ เราก็จะมาเปลี่ยน range นะครับ เนื่องจากเขานับเลขศูนย์ด้วยนะครับ ก็ได้สิบตัวพอดี ถ้าเราอยากให้ได้เลขศูนย์จนถึงเลขสิบ เราก็อาจจะเปลี่ยน range นะครับ เราก็จะเปลี่ยน range นะครับ จากศูนย์ถึงสิบ ก็เปลี่ยน range เป็นสิบเอ็ดเมื่อเรารันโปรแกรมนะครับที่เราได้สร้างบล็อกเอาไว้นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ จะเป็นการกำหนดนะครับให้ตัวแปร i เนี่ยนะครับที่มีค่าตัวเลขอยู่เนี่ยหมุนวนไปเรื่อย แล้วก็ range สุดท้ายของเขาก็คือ สิบ นะครับ นั่นหมายความว่าเขาจะได้ตั้งแต่ ศูนย์ ไปจนถึง เก้า นะครับ แต่ถ้าเราอยากได้เลข สิบ ด้วย เราก็อาจจะต้องเพิ่ม range ไปเป็น สิบเอ็ด นะครับ จะบวก หนึ่ง ทุกครั้งนะครับ ถ้าเราต้องการตัวเลขสุดท้ายเป็นอีกตัวแบบที่เราต้องการนะครับ ตัวอย่างนะครับ ตอนนี้เราได้แค่ศูนย์ถึงเก้านะครับ เราอยากได้เลขสิบด้วยนะครับ ไม่ใช่ ผลลัพธ์จากบล็อกที่เราสร้างขึ้นนะครับ เราให้ เลขนะครับตัวแปร i นะครับ เริ่มมีค่าตั้งแต่ศูนย์ไปจนถึง หมุนวนไปเรื่อยๆไปจนสิบนะครับ ก็คือ in range ใน range ที่สิบนะครับ output ที่ได้นะครับ ก็จะเป็นเลขศูนย์ถึงเก้า นะครับ เลขศูนย์ถึงเก้า เพราะว่า range สิบ ในภาษาของ Python เองเนี่ยนะครับ ถ้าอยากได้เลขสิบนะครับ หรือตัวแปรเราจะต้องบวก i บวกเพิ่มไปหนึ่งตัว นะครับ อย่างเช่นตัวอย่างนะครับ ถ้าเราอยากได้เลขสิบด้วยนะครับ เราจะต้องเป็นสิบเอ็ด นะครับ นี่คือ output นะครับ นี่ก็คือเป็นเครื่องมือที่เข้ามาช่วยให้การเขียนโปรแกรมมิ่งเบื้องต้นได้ง่ายขึ้นนะครับ